ทำไมทำไมกันทำไมกัน
นั่นน่ะมันกัดแม่มันเลยมันกัดแม่มันเลย
ทำไมมันก้นต่อ
เอา
มันมีก้นต่อ
เอาแม่ก็ช่วยไม่ได้
ตัวอื้อหือ
เอาอะเอาอมอมมาลมตุมกินโตดินมเอออะไรกับดัง
ไม่ได้ก่อนป่านนี้อยู่
นี่กับดังนี่กับดังนี่กับดัง
หัวเราะก่อนหัวเราะก่อน
ห้าเรื่อง
หัวเราะสิบตีก่อน หนึ่ง
สามเที่ยวติดแปดเก้า
หัวเราะก่อน หัวเราะก่อน
ได้ลิงกับตังตากับตัง
เที่ยงช่องสันดีนะ
ตาตาเตเมตาตาตาเตเมเร็วตาเตเม
ครับตรวจนอนกันนะ
ทำไมนอน
ตรวจที่นอนตรวจ
ทำไมนอนแม่นอน
มัน โฟกัส
ทำไมนอนแม่นอนทำไมนอนนะแม่นอนแม่นอนทำไมตัวนอนแม่นอนทำไมนอน
โอ้ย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 
ได้ได้หลอกมานู่นได้หลอกมานู่นมันได้หลอกไปนู่นได้หลอกไปนู่นนี่หลอกไปนู่นหลอกไปนู่นไปนู่นนู่น
อืมอืมอืม
อืมตังนี่กับตาเลยนี่กับตาอะไรเลยนี่กับตังอ่ะอะไรเลยนี่กับตัง
หัวเราะก่อน